จะดูคันน้อยครับ รับดินนะครับ ผมอยู่ฝั่งโน้นนะครับ อ๋อ ดันอย่างเดียวครับ สุดยอดเลย นี่ ถอยถึงที่ครับ เอาพักกินข้าวแล้วมั้งเนี่ย เถ้าแก่ เถ้าแก่ ขับเองครับ สงวนสัตว์ สามคันนะครับ โอ้ โอ้ ดัน โอ้ ดัน ดัน สุดจัด ดันยกแขนเลยอะ ไปจอดแล้วครับ จอดแล้ว พักเที่ยงแน่นอนครับ รถไฟ เออ เออ เอา อ๋อ นี่ โอ้ โอ้ จอดแล้วแซะเลยเนาะ <laughs> โอ้ย ไม่ติดแล้วครับ หกสูง เนี่ยแซะว่านี่ ขับอย่างเดียว
หาแบบนี้หาแต่ไม่พูดอย่างเดียว
ไปไหน ไปไหน ไปไหน
ถ้า ไอ้กินต้องไป เก็บสติ๊กเกอร์อยู่
นะ
ถ้าไอ้กินต้องไปเก็บสติ๊กเกอร์อยู่
สติ๊กเกอร์อะไร
กล้วย ก็เห็น
ดูผมจอดตากแดด นี่ เอ้ย จอดตากแดดนะนี่
ที่มันตาย
สีพังหมดเลย ไปไหน บอ โอ้ยยางหมดแล้ว ตาย กินเลย ผมห่อข้าวมากินเหรอ อะ
เมื่อวานเนี่ย
อะไร
ก็ไปตกเบ็ดเนี่ย
เป็นไร
ใจเยือนฟังไงตัวเท่านี้เลย
หลุดตัวใหญ่ใช่ไหม ตัวใหญ่หลุดใช่ไหม
ไม่หลุดก็อยู่ไหน
ฮะ ผมไม่ไปผมกินนี่แหละ
โอ้กินน้ำเนี้ย
บอ
คนละครึ่ง
ให้กิน <laughs> ยอด
แม่ไปได้หรอพ่อไปได้
ได้ได้ ดิจิตอลนะ เสียง เรากินข้าวยัง ข้าว โอ้ อะไร จอดรวมกันเลยครับอยู่นี่ ครับกินข้าวเสร็จก็ ลุยงานต่อครับ นี่ก็ทำไว้ ไม่ให้น้ำมันขังนะครับมันจะได้ไม่ เปียกครับ ถ้าฝนมานะ เปิดตากแดดไว้ก่อน ว่าฝนน่าจะตกนะวันนี้ ล้างรถมาทีไรฝนตกทุกทีนะครับ เออ ติดสายมา สายแตกแล้วมั้งดิ <laughs> โอ้ยไม่มีใครมาเก็บไว้เลย เก็บไว้ผมนี่ โอ้ดินเปียกเยอะมากเลย แล้วเพิ่งแห้งได้2 วันเอ้ยเพิ่งหยุดตกได้2 วันนะครับ ดินตัวนี้ที่ บดอัดไม่ทันก็ เละครับต้องมิกออก ดินแห้ง หายากนะครับ หากว่าจะได้โอ้ดินแห้ง จานสนก็เดินตัก ดินแห้งนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับ คลิปนี้ก็ กินข้าวกินอะไรเสร็จก็ลุยงานต่อคือเก่า ว่ามีหยังครับ ลุยงาน กับหน้างานคาราบาว